มีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหม
ไอ้ปืนนั่นแกทำอะไรนะ
พ่อ
แกรีบกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ
พ่อ
สวยงามเหลือเกิน
เดี๋ยวผมไม่เข้าใจ
ความรักของพ่อแม่ในจานิวัฒน์เมื่อเยาวชนทำเรื่องโง่ๆก็มีแค่ความรักของพ่อแม่เท่านั้นที่สามารถจะดึงลูกให้กลับมาสู่ด้านสว่างได้ ลูก
พ่อ
ไอ้ลูกเหี้ย
ไอ้พ่อหัวไอ้
ไหนแกบอกว่าแกออกไปติวข้อสอบแพทย์กับรุ่นพี่ที่จุฬาไม่ใช่เหรอ
วิชาอนาโตมีและควอนตัมฟิสิกส์ทำให้ผมปวดหัว
ไม่ปวดหัวถ้าตอนกูตบกระบาลมึงหรอกถ้ามึงสอบไม่ติดหมอ
แต่ผมไม่อยากเป็นหมอ
แล้วแกจะเป็นอะไรวิศวะบัญชีนักบิน
ผมไม่รู้
ชีวิตดีหัดรู้เรื่องอะไรบ้างแกเป็นเด็กมีหน้าที่เรียนก็เรียนไปสิวะ
แต่ที่ผมเรียนเลขกับชีวะวันละแปดชั่วโมงกับเรียนพิเศษเสาร์อาทิตย์ไม่ทำให้ผมมีความสุขเลย
แล้วความสุขมันซื้อบ้านซื้อรถเลี้ยงครอบครัวในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ได้ไหมล่ะไอ้โง่
<laughs> ผมรู้ผมมันไร้ประโยชน์
แกก็รู้นี่ว่าแกไร้ประโยชน์ก็หาทำตัวให้มีประโยชน์บ้างสิวะไอ้ถุงยางแตก
<laughs> พ่อใจร้ายที่สุดเลย <laughs> กระเจ้า
ผมว่าเรายิงเขาทิ้งดีกว่า ก็แย่ละจ้าไม่เห็นหรือไงว่ามันกำลัง work พ่อกำลังสั่งสอนลูกอยู่ โอเคตามแม่มาด้วยเลยไอ้ลูกโง่ๆปัญญาอ่อนสันดานเสีย
ไอ้ปืนมาอีกแล้วเหรอทำตัวให้มีประโยชน์